สุดยอดอาหารต้านไข้หวัดใหญ่ ต้านโคโรนาแล้วก็บำรุงตับบำรุงภูมิ ลดพุงไวจีๆอันแรกคือเห็ด 1 มี copper ก็คือทองแดงคุ้มกัน 2 เห็ดมีเบต้ากลูแคน 3 เห็ดมีกากใย 4 เห็ดน้ำตาลต่ำมาก น้ำตาลเนี่ยลดภูมิคุ้มกัน 5 เห็ดมีสุดยอดวิตามิน ไม่ใช่วิตามินซีนะ หลายคนยังเข้าใจผิดนะ ความรู้เก่าที่ไม่ได้อัปเดตก็คือวิตามินซีบำรุงภูมิจริง แต่ตัวที่สุดยอดกว่าวิตามินซีคือวิตามินดีนะครับ วิตามินดีโดยเฉพาะ D3 ในเห็ดมี D2 แต่เวลาเรากินเห็ดเข้าไป ร่างกายจะเปลี่ยนวิตามิน D2 เป็น D3 วิตามินดีมันทำให้ภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยทำงานดีไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไป เหมือนเป็นวิตามินที่พัฒนาเซลล์เม็ดเลือดขาวของคุณ ภูมิคุ้มกันของคุณคือเซลล์เม็ดเลือดขาว ทุกซีรีส์เลยควบคุมด้วยวิตามินดีดังนั้นวิตามินดีจากเห็ดวิตามินดีจากแสงแดดนะไวรัสกลัวไขมันพอกตับกลัวไข้หวัดกลัว